แบดมินตัน Sudirman Cup 2025 กับบทสรุปของทีมชาติไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ออกมาแล้วนะครับ ทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เราอยู่กลุ่มเดียวกับจีนนะครับแอลจีเรียฮ่องกงนะครับ เราสามารถเอาชนะในแอลจีเรียกับฮ่องกงได้ 5-0 คะแนนนะครับ แล้วก็มาแพ้จีน 4-1 นะครับทำให้เราเป็นที่ 2 ของกลุ่มเข้ารอบมานะครับ จับฉลากเจอกับอินโดนีเซียในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วว่าไทยนะครับก็พ่ายให้กับอินโดนีเซีย 1-3 คะแนนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแต่ละคู่กันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ประเภทแรกนะครับ คู่ผสมนะครับไทยเลือกใช้คู่มือ 11 ของโลกนะครับบาสเดชาพลนะครับกับน้องเฟรมสุพิศรานะครับ เจอกับคู่เฉพาะกิจของอินโดนีเซียเหมือนกันนะครับ เป็น คู่ริวาดี้กับคู่วิจาจ้านะครับ วันนี้เฟรมกับบาสทำงานได้ดีมากๆ โดยเฉพาะเฟรม คือบาสมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วนะครับ ต้องยอมรับ ส่วนเฟรมวันนี้คือดีแล้วก็สติการคุมเกมดีมากๆนะครับ เกมแรกนะครับ เราก็ชนะไปก่อน 21-10 เรียกว่าแบบก็กองเชียร์ไทยก็สบายใจมากๆนะครับ เกมที่2นะครับ เราก็ยังทำได้ดีต่อเนื่องจริงๆ สูสีกันมาโดยตลอดนะครับ ไปฉีกคะแนนที่ 14 เท่า แล้วเราก็สามารถแซงแล้วก็ มาชนะได้ที่ 21-15 นะครับ ทำให้ไทยนะครับนำอินโดนีเซีย 1-0 คะแนนนะครับ พอมาประเภทที่2นะครับ ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ไทยเลือกใช้น้องหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 6 ของโลกปัจจุบัน แล้วก็เป็นคนที่ World Ranking ดีที่สุดของไทยปัจจุบันนี้นะครับ มาเจอกับ ปูตีกุสมาวาดินีนะครับ คนนี้เป็นมือวางอันดับที่ 11 ของโลก เป็นดาวรุ่งของอินโดนีเซียเขานะครับ ก็คือเขาเป็นเบอร์ 2 ของอินโดนีเซีย เบอร์ 1 ของอินโดนีเซียไม่ได้มา คือตุนจุงไม่ได้มานะครับ สถิติพบกันมา 8-0 ครั้งนะครับ เป็นใครใครก็เลือกน้องหมิวพรปวีไปสู้กันใช่ไหมครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่วันของน้องหมิวพรปวีจริงๆนะครับ เกมแรกจริงๆเขานำไปเยอะนะครับ มีช่วงบางช่วงที่นำห่างถึง 12 คะแนนนะครับ 16-4 อะไรประมาณนี้ครับ แล้วน้องหมิวไล่มาจนเกือบทันนะครับ ห่างแค่แต้มเดียวนะครับ เป็น 18-17 นั้นประมาณนี้ไม่แน่ใจ แต่หลังจากนั้น พอตามไม่ทันนะครับ แล้วเขากลับมาปิดเกมแรกได้นะครับทำให้ อาจจะกำลังใจเราอาจจะหมดนะครับทำให้ท้ายที่สุดแล้ว เกมแรกก็เป็นเขาที่ทำได้นะครับ พอมาเกม 2 เปลี่ยนฝั่งจริงๆ น้องหมิวก็ทำได้ดีในต้นเกมนะครับ แต่พอกลางๆเกมเหมือนเขาทำได้ดีกว่า แล้วก็ มีความมั่นใจในการเล่นมากกว่า ก็ทำให้เขาชนะไป 21-14 นะครับ 2-0 เกมนะครับทำให้อินโดนีเซียกับไทยตีเสมอกัน 1 เท่าครับ มาประเภทที่ 3 นะครับ ในรอบนี้ประเภทชายเดี่ยว เราเลือกใช้วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์แน่นอนอยู่แล้วครับ เป็นกำลังหลักของไทยใน Sudirman Cup นี้ เพราะว่าเป็นมือวางอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ ปัจจุบัน แล้วก็เป็นแชมป์ โลกคนล่าสุด แล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกล่าสุดนะครับ ส่วนอินโดนีเซียเลือกใช้โจนาธานคริสตี้นะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 6 ของโลกปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าทีมเป็นกัปตันทีมของอินโดนีเซียในรอบนี้ ถ้าดูสถิติส่วนตัวเขาชนะเรามา 7 ครั้งนะครับ เราชนะมา 4 ครั้งก็เป็นเขาอะครับสถิติดีกว่า แต่ช่วงหลังที่เจอกันนะครับในรายการ อินโดนีเซียมาสเตอร์ 2000 ระดับ 500 นะ 2025 ระดับ 500 เป็นเรานะชนะ 2-1 เกม วันนั้นก็ชนะเข้าขาบ้านด้วย แล้วก็เป็นนัดชิงก็นะ วันนี้เขาก็มาด้วยความมั่นใจนะครับ ในเกมแรกเขาเล่นดีจริงๆ ต้องยอมรับว่าเขาเล่นดีจริงๆ ได้ 21-9 นะครับ เรา เกมแรกวิวสู้ไม่ค่อยได้เลยครับ พอมาเกมที่ 2 วิวทำได้ดีกว่านะครับทำได้ดีกว่ามีช่วง คะแนนที่ห่าง 5-6 คะแนนได้นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเหมือนกับโจนาธานคริสตี้เขาแบกความที่เป็นกัปตันทีม แบกความที่เป็นผู้นำทีม แล้วก็เป็นชายเดี่ยวมือหนึ่งของอินโดนีเซียณ เวลานี้นะครับ เขาก็แพ้ไม่ได้ เขาสู้จริงๆ ต้องยอมรับเขาสู้จริง จริงๆ น้องวิวได้ 20-17 นะครับ ในเกมที่ 2 นะครับ เขาปาดมารวดเดียว แล้วก็แซงไปชนะ 22-20 นะครับ โดยส่วนตัวมองว่าวิวในช่วงที่เกมปกติไม่ใช่ท้ายเกมวิวเล่นได้ดีตามมาตรฐานของวิวนะครับ แต่พอท้ายเกมนะครับ เหมือนด้วยแบกความหวังของชาติไทยทีมชาติไทยไว้ครับทำให้วิวพลาดแปลกๆ อย่างที่ไม่เคยพลาดนะครับ ไม่ได้ว่าวิวไม่เก่งนะวิวเก่งอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้อาจจะกดดันไปนิดนะครับทำให้ พลาดตอนท้ายเกมจริงๆนะครับ ก็ทำให้เขาชนะไป 2-0 เกม ตอนนี้ก็เป็นอินโดนีเซียนำ2-1 ไทยก็ หลังติดเบาะนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องสู้ต่อ พอมาประเภทที่ 4 นะครับ เป็นประเภทหญิงคู่นะครับ ไทยเลือกใช้คู่เฉพาะกิจคือน้องเจนชัยนิชานะครับ กับคู่กับปอป้อซับซีรีจริงๆ ในรูปกราฟิกอาจจะสกอร์ ยังค้างอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆจบเกมไปแล้วตอนนี้ ซึ่งในเกมแรกนะครับเขาเล่นได้ดีกว่าเรานะครับ เหมือนกับเขาเป็นคู่หญิงเป็นหญิงคู่แท้ครับที่เล่นแต่หญิงคู่ มาเนี้ยทำให้การหมุนการ rotation ในการเล่นของเขาดีกว่าเนียนตากว่าเรานะครับ เขาก็ชนะไปก่อน 21-14 นะครับผม ส่วนเกมที่ 2 เป็นเราที่สู้ตายมาก เอาจริงๆวันนี้ขอชื่นชมน้องเจนชนิชามากๆ คนนี้คือใจสู้สุดๆ วันนี้คือโดนลุมนะครับ บางช็อตนะครับ ตีไป 160 ช็อตนะครับ คิดดูแล้วว่าแบบตีขนาดไหน แล้วก็ 90% ของฝั่งไทยก็คือเป็นน้องเจนได้ตีอ่ะ คือโดนลุมแล้วก็น้องก็ใจสู้นะครับ เราก็พยายามเต็มที่แล้วจริงๆนะครับ แต่ก็ต้านความต้านทานของอินโดนีเซียแล้วก็ความมั่นใจเขาไม่ได้นะครับ ท้ายที่สุดก็แพ้ไป 21-18 นะครับทำให้ เขาได้มาอีกหนึ่งแต้ม จบทัวร์นาเมนต์นะครับ ปรากฏว่าอินโดนีเซียก็เอาชนะเราไปได้ 3-1 คะแนนนะครับทำให้อินโดนีเซียได้เข้าไปเล่น semi-final ต่อนะครับ ส่วนไทยก็จบการแข่งขันใน Sudirman Cup 2025 ไว้ที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ถามว่าได้ตามเป้าหรือเปล่าก็ถือว่าได้ตามเป้านะครับ เนื่องจาก ไทยนะครับเป็นมือวางอันดับที่ 8 ของรายการนะครับ จะเป็นอันดับโลกที่ 8 นะครับ ส่วนอินโดนีเซียเป็นอันดับที่4ที่ 2 ด้วย ดังนั้นก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ก็ต้องเกิดความเสียดายนะครับ เพราะว่ารายการนี้ก็เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เอาจริงส่วนตัวก็รู้สึกว่าสนุกกับรายการนี้มากๆครับ Sudirman Cup แต่ 2 ปีจัดครั้งนะครับ ก็ รอบนี้เราก็แพ้ไปละ อีก 2 ปีก็ แก้มือใหม่นะครับสำหรับทีมชาติไทย โดยส่วนตัวนะครับมองว่าประเภทคู่ผสมบาสกับฟิล์มรอบนี้คือ ชนะ 100% ก็ถือว่าสอบผ่านแบบเต็มที่จริงๆนะครับผม หญิงเดี่ยวนะครับ หญิงเดี่ยววันนี้เราพลาดท่าไปนะครับ ถึงแม้ว่าสถิติจะดีกว่าถึง8ชนะมา 8 ครั้งนะครับน้องหมิววันนี้พลาดท่าไปนะก็อย่างที่ผู้บรรยายเขาบอกนะครับว่าสถิติทุกอย่างทิ้งไว้ข้างหลังเมื่อเล่นประเภททีมชาตินะครับ ก็วันนี้ก็ อาจจะแพ้แค่น้องหมิวในวันนี้เท่านั้นครับ แต่ว่าภาพรวมน้องเมรัชนกนะครับ ถือว่าสอบผ่านมากๆในทัวร์นาเมนต์นี้สามารถเอาชนะหวังจือยี่มือวางอันดับ 2 ของโลกไปได้อย่างสุดมันจริงๆ ต้องให้เครดิตเมว่าเวลาเล่นในนามทีมชาติก็ ไว้ใจได้เสมอสำหรับประเภทชายเดี่ยวนะครับ ก็น้องอีคิวก็ถือว่าสอบผ่านกันตพลก็วันนี้ทัวร์นาเมนต์นี้เล่นได้ดีนะครับซูซีกับลีชิเฟิงได้นะครับ ส่วนน้องวิวก็ นัดที่เล่นกับอึงกาลองก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ แต่ว่านัดที่เล่นกับคริสตี้วันนี้ก็รู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถปิดเกมได้แค่นั้นครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ ภาระในนามทีมชาติที่ต้องแบก ความหวังทีมอะไรเงี้ยครับอาจจะกดดันมากเกินไปนะครับ ก็ทำให้พลาดท่าไป ประเภทชายคู่นะครับ รู้สึกว่าชอบบาสกับ โอโมเล่นได้ดีมาก แล้วก็เสียดายวันนี้ที่ เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับ ที่แพ้อินโดนีเซีย 3-1 ทำให้ไปไม่ถึงคู่ 5 นะครับ ดังนั้นก็อด เห็นบาสกับโอโมออกมาฉายแสงนะครับ ก็เสียดายนิดนึงตรงนี้ ส่วนประเภทหญิงคู่นะครับ ขอชื่นชมน้องเจนเชนิชามากๆ ที่ทำผลงานได้ดี แล้วก็ตั้งใจกับเกมมากๆ ถึงแม้วันนี้จะแพ้ไปก็ถือว่าให้ 10 ดาวในความตั้งใจ แล้วก็ความสู้ชีวิตจริงๆ กับน้องเจนนะครับ ส่วนปอป้อก็ถือว่ารักษามาตรฐานตัวเองได้ดีนะครับ แต่การแข่งขัน Sudirman Cup ยังมีต่อนะครับในรอบ semi-final หรือว่ารอบ 4 ประเทศสุดท้าย 4 ทีมสุดท้ายนะครับ โดยใน 4 ทีมนะครับจะเป็น top 4 ของโลกมาเจอกันเลยครับ ไม่มีทีมไหนผิดนัดเลยครับ เรียกว่ามากันพาเลทกันมาเลยนะครับ โดยนะครับในวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ รอบ semi-final เริ่ม 8:30 นนะครับ จะเป็นคู่แรกเจ้าภาพจีนนะครับ มือหนึ่งของรายการ แล้วก็เต็งจ๋า มากๆนะครับ จะเจอกับญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ กระท่อนกระแท่น แต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาถึงรอบ semi-final ได้นะครับ ส่วนสายล่างนะครับ จะแข่งตอน 4 โมงเย็นนะครับ ก็จะเป็นเกาหลีใต้นะครับ เจอกับอินโดนีเซียนะครับ ก็ ก็น่าจะสนุกมันมากๆแหละครับ ถ้าให้วิเคราะห์เล่นๆนะครับ ก็มองว่าคู่บนก็คงน่าจะเป็นจีนนะครับ เพราะว่าจีนทั้ง 5 ตำแหน่ง5ประเภท เก่งหมดนะครับ เป็น1ใน 10 ของโลกหมดนะครับ ก็ต้องยอมเขาจริงๆ ส่วนสายล่างนะครับ มองว่าเกาหลีน่าจะเป็นต่อนะครับหญิงเดี่ยวให้เกาหลีคู่ผสมให้เกาหลี แล้วก็ชายคู่น่าจะเป็นเกาหลี แล้วก็หญิงคู่ก็น่าจะเป็นเกาหลี เกาหลีมีพลาดอาจจะพลาดแค่ตำแหน่งเดียวคือประเภทชายเดี่ยวนอกนั้นคือเขาแน่นจริงๆนะครับถ่ายทอดสดสามารถดูได้ที่ทาง True Sport 7 นะครับสำหรับนักกีฬาไทยนะครับ ก็จะมีแข่งในอาทิตย์ถัดไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Thailand Open ที่จะแข่งวันที่ 13 ถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ ยังไงฝากกด Follow ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ